สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวผู้ไทยคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวผู้ไทยก็สิพามาซ่อมกาน้ำร้อนครับ มาเบิ่งการซ่อมกันเลยครับ ซ่อมกาน้ำร้อนอาการเปิดบ่ติดครับ ขั้นตอนการซ่อมกาน้ำร้อนครับ เฮ็ดตามนี้เลยครับ ครับ อันดับแรกครับ วัดสายก่อนครับ ตั้งย่านคูณ 10 ครับ ยกตัวนี้ขึ้นมาครับ เอามือจับนี่เลยครับ แล้วก็มาจิ้มกับตัวนี้เลยครับ ขดลวดหม่องนี้ครับ วัดครั้งแรกมันบ่ขึ้นครับ บ่ขึ้น ให้เฮาเปลี่ยนปลั๊กมาวัดข้างนี้ครับ วัดแล้วถ้าเข็มขึ้น แสดงว่าปลั๊กบ่ขาดครับ เปลี่ยนมาวัดข้างนี้ครับ เข็มขึ้นครับ สายบ่ขาดครับ หลังจากผมได้ทำการแกะออกมาวัดนะครับ ผมก็วัดหม่องนี้ครับ ขดลวดความร้อนครับ ตั้งย่านคูณ 10 ครับ วัดหม่องนี้ครับ ถ้าเข็มขึ้น ถ้าเข็มขึ้น วัดหม่องนี้นะครับ ถ้าเข็มขึ้นแสดงว่าขดลวดความร้อนบ่ขาดครับ แล้วก็มันบ่ขาด ผมก็เลยเอากระดาษทรายครับ กระดาษทรายมาขัดสวิตช์หม่องข้างในนี่ครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็เอากระดาษทรายมาขัดสวิตช์ตัวนี้นำครับ ตัวนี้มันสิอยู่หม่องนี้นะครับ หม่องนี้ของที่จับกาน้ำร้อนครับ เอากระดาษทรายมาขัดครับ หม่องนี้ขัด ขัดปุ๊บเสร็จปั๊บ ทำการเสียบปลั๊กลองเลยครับ เสียบปลั๊กลองครับ เสียบปลั๊กลองเลยครับ ปึ๊บ กดสวิตช์ครับ ไฟติดแล้วครับ ครับ แล้วทีนี้ผมก็บ่ต้องจับนะครับ เอามือมาค้างๆ ไว้จั่งซี้ก็พอครับ บ่ต้องไปจับมันนะครับ มันร้อน เอามือมาค้างๆ จั่งซี้เบิ่งก็พอครับ พอให้ฮู้ว่าความร้อนมันไอออกมา จับเดี๋ยวมือสิพองครับ บ่ต้องจับมันเด้อ ทีนี้ผมก็สิทำการประกอบครับ นี่ผมก็ได้ทำการประกอบเรียบร้อย แล้วก็เสียบเติมน้ำ เสียบปลั๊ก ทดลองไฟติด ไอขึ้นทวนๆ ทวนๆ ทวนๆ อยู่ครับ ครับ กะคลิปนี้กะการซ่อมกะถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อ ข้อยเพิ่งหัดเฮ็ดคลิป